ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของการสร้างโปรเจกต์ CAM กันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรม SolidCAM เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเช็คดูก่อนเลยครับว่าเรา add in นะครับตัวซอฟต์แวร์ SolidCAM ไว้แล้วหรือยังนะครับ อยู่ SolidCAM ตรงนี้ครับ เป็น Other Product Add in นั่นเอง เรา add in ตัว SolidCAM เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี Operation การทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแท็บ Ribbon Bar เหมือนการใช้งาน Solidworks ทั่วๆไปนะครับ พร้อมกับตัว Toolbar ครับ SolidCAM ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเขียนโมเดล Solidworks ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปทำโปรเจกต์ CAM ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ งานอันนี้เป็นลักษณะของงาน Milling นะครับ ผมไปที่เมนู SolidCAM ครับ New นะครับ เลือกงาน Milling เพราะว่าตัวนี้เป็น Milling นะครับ ถ้าเป็นแบบงานกลึง Turning เป็น Mill Turn นะครับ เราก็เลือกลักษณะให้ตรงกับงานของเรานะครับ ในตัวนี้เราเลือกลักษณะของตัว Milling ครับ อันนี้ซอฟต์แวร์ก็จะเปิดรันตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะถามหาครับว่าเราจะเซฟตัวโปรเจกต์ CAM น่ะหรือว่าเรียกที่เรียกเราเรียกว่า CAM Part เนี่ยไว้ที่ไหนนะครับ ผมบอกว่า use model file directory เลยนะครับ ก็คือเซฟไว้ที่เดียวกับตัวโมเดลนั่นเองนะครับ เลือกเป็น unit เป็น metric นะครับ กดโอเคออกไปนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างซอฟต์แวร์ SolidCAM แล้ว อันนี้คือข้อดีของ SolidCAM ครับ ที่ add in บนหน้าต่าง Solidworks นั่นเองนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องสวิตช์โมเดลไปเพื่อจะทำงานโปรเจกต์ CAM หลังจากนั้นนะครับเข้ามาที่โปรเจกต์ CAM เรียบร้อยแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ SolidCAM ต้องการอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ CNC Machine ว่าเราจะใช้กับ controller อะไร เรามีเครื่องจักรประเภทไหนนะครับ controller อะไรเราเลือกเข้าไปครับ ในตัวนี้ในตัวอย่างนี้ก็มีให้เราเลือกใช้หลาย ๆ ตัวเหมือนกันนะครับ ตาม controller ที่ลูกค้ามีใช้เลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลย Fanuc Series 18M แล้วกันนะครับ เบื้องต้นเลย program number ครับ ตั้งชื่อเข้าไปครับ เท่าไหร่ดี 5 5,000 1,000 2,000 อันนี้แล้วแต่เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ CNC Machine เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามา select ในส่วนตัว Coordinate System ครับ หาจุดศูนย์ให้กับชิ้นงานของเรา นะครับ วิธีการ select จุดศูนย์ก็ define เข้าไปเลยนะครับ จะมีวิธีการ select อยู่ด้วยกัน 4 วิธีนะครับ ก็คือการ select face นะครับ การ define หาจุดเองนะครับ หรือว่าจะเป็นการ select coordinate system ที่ได้จาก Solidworks ครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ครับว่าเราจะทำงานยังไงนะครับ อย่างเช่นผมใช้วิธีการ select face ครับ แล้วเปิด option เข้าไปบอกว่าให้อยู่ top center of model box แล้วกัน ก็คือให้อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ด้านบนของโมเดล เลือกเข้าไปครับ ก็จะได้จุด origin อยู่นี้แหละ ตรงกลางเลยนะครับ อย่างที่ preview ตรงนี้ครับ x y z นะครับ z ก็พุ่งขึ้นมานะครับ ถ้าผมเลือกเองครับ ผมเลือก define ครับ ผมบอกว่าจุด origin ตรงนี้ครับ จุด origin คือจุดนี้ครับปึ๊บ หลังจากนั้นแกน x ก็คือแกนนี้ครับ แกน y คือแกนนี้ครับ เลือกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้อาจจะกลับด้านบ้างอะไรบ้าง ไม่ต้องห่วงครับ ก็จะมีวิธีการพลิกย้ายจุดนะครับ หรือว่าจะเป็นการ flip นะครับกลับทิศทางก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้ ผม flip รอบแกน y นิดหนึ่งนะครับ ให้แกน z ตั้งขึ้น หลังจากนั้นเราหมุนรอบแกน z อีกทีครับ เพื่อให้ได้ตำแหน่ง x y ที่ถูกต้องนะครับ แล้วแต่เราเลยครับ ตรงนี้ไม่ซีเรียส เราจะ shift ซ้าย shift ขวานะครับ เราจะหมุนเราจะอะไรสามารถปรับแต่งได้ที่จากตรงนี้เลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็หมุนเท่าไหร่นะกี่องศาว่าไป หรือว่าเราไม่ปรับเปลี่ยนแล้วกดโอเคเลยครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัว Set Coordinate System เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นครับ เรามีเครื่องจักรเรามีจุดศูนย์นะครับ เรากำหนดสต็อกให้กับตัวโปรแกรมครับ วิธีการเลือกสต็อกก็มีด้วยกันหลายวิธีนะครับ เลือกแบบเป็น Model of Block นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ หรือเลือกเป็นแบบ Extrude Boundary 3D Model นะครับ Cylinder หรือว่าเป็นนะครับ STL file ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ โมเดลของผมเป็นสี่เหลี่ยมก้อนสี่เหลี่ยมครับ ผมเลือกเป็นบล็อกเลยก็ได้นะครับ ก็คือจะขึ้นตาม PV ที่เราเห็นตัวนี้นะครับเขาจะอ่านค่าจากตัวโมเดล Solidworks ครับว่าโมเดล Solidworks กว้างยาวสูงเท่าไหร่ แต่นะครับ ถ้าเราปรับแต่งเราก็นี่ครับ เราก็บอกว่าให้มัน ขยายด้านไหนบ้างนะครับ ด้าน x บวก x ลบนะครับ y ลบ y บวกอันนี้แล้วแต่เราไม่ซีเรียสครับ อย่างเช่นผมถ้าผมต้องการ face ปาดหน้าด้านบนแน่นอนครับ ผมก็ shift ด้าน z บวกขึ้นไปสัก 2 มิลแล้วกัน กดที่ preview นิดหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ครับ จะเห็นสังเกตดูเส้นสีเขียวเนี่ย shift ขึ้นไปแล้ว 2 มิล นะครับ ก็คือผมจะต้องการปาดหน้าด้วยของโมเดลตัวนี้นะครับ หรือว่าผมอยากเลือกเป็นแบบอื่นก็ได้ครับ ก็แล้วแต่เลยเราก็ใช้วิธีการ define by เลยครับ เลือกแบบไหนดี extrude ก็เลือกจุดเลือกขอบเลือกเส้น เพื่อให้มันเป็นสัญลักษณ์เหมือนการ extrude model นั่นเอง เรากดโชว์ดูนิดนึงครับ อันนี้คือสต็อกของผมนะครับที่จะไปขึ้น machine บนเครื่องจักร กดโอเคไปนะครับ ได้สต็อกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นครับซอฟต์แวร์ต้องการหาโมเดล finish ครับที่เราเรียกว่า target นะครับที่ในซอฟต์แวร์เรียกว่า target นั่นเองโมเดล finish ก็คืออันนี้ครับ กดโชว์เลย อันนี้เลือก auto ให้เราเลยครับ ก็คือว่าเวลาซอฟต์แวร์คำนวณ ถ้าเรากำหนด toolpath เรียบร้อยแล้วเนี่ย มีการเข้าไปกินเนื้อหรือไปติดชนที่โมเดล finish ตัวนี้นะครับ ถ้ามันเข้าไปกินนะ ก็แสดงว่างานเราเสียใช่ไหมครับ ซอฟต์แวร์จะ error แล้วก็เตือนเราครับว่าอันนี้มันใช้งานไม่ได้ มันกัดแล้วมันเสียหายแน่นอนนะครับ ซอฟต์แวร์ก็เตือนขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้ select other เหมือนกันนะครับ ผมก็โอเค เรียบร้อยแล้วกดโอเคไป เสร็จสิ้นในส่วนของตัว Set Project Cam แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือก Operation ครับว่าเราจะวางแผนการผลิตยังไงก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราจะอาจจะ face ปัดหน้าทิ้งก่อนนะครับ อาจจะเดินกัดข้างนอกนะครับ เจาะรูก่อนก็ได้นะครับ เดิน pocket ก่อนนะ อันนี้แล้วแต่เราแล้วครับ